อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ อินโก แปดแปด หรือ แอดไลน์ แอท อินโก แปดแปด วิลเลียม กาลาสอดีตปะกหลังของอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่อาจเปรียบเทียบดีลของเบนไวท์กับราฟาเอล วารานเพราะมาตรฐานที่มันแตกต่างกัน ปีศาจแดงปิดดีลวารานจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ขณะที่อาร์เซนอลทุ่มเงินมหาศาล ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับการคว้าตัวไวท์มาจากไบรตัน กัลลาสแสดงทัศนะผ่านทางเว็บไซต์ Getting Bait โดยระบุว่า มันเป็นเรื่องยากสำหรับผมที่จะทำความเข้าใจว่าอาร์เซนอลทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์คว้านักเตะที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในฟุตบอลระดับสูงได้ ในขณะที่แมนยูใช้เงิน สี่สิบ ล้านปอนด์คว้าตัววาราน ผมว่าคุณต้องเป็นฝ่ายอธิบายให้ผมฟังแล้วล่ะว่ามันเป็นได้อย่างไร แน่นอนว่าส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเบนไวท์เป็นชาวอังกฤษ ขณะที่วารานเป็นนักเตะที่มีคลาสแตกต่างออกไปเมื่อเทียบกับเขา ไว้ยังอายุน้อย แต่อย่างที่ผมพูดเขายังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ คุณมั่นใจในการทุ่มเงินระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์ในดีลนี้ได้อย่างไร ผมเคารพเขาแม้ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ผมหวังว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองได้เลย คุณไม่สามารถเอาเบนไวท์ไปเปรียบเทียบกับวารานได้ ผมขอโทษ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศส เช่นเดียวกันกับผม ที่จะทำให้ผมแสดงทัศนคติแบบนี้ เขาย้ายมาจากเรอัลมาดริด เขาไม่ได้ย้ายมาจากไบรตัน ด้วยความเคารพ ผลการจับสลากประกบคู่คาราบาวคัพรอบ สี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อย เชลซี อาร์เซนอล และสเปอร์ สามทีมจากลอนดอน ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งร่วมลีกอย่างเซาท์แฮมป์ตัน ลีด และเบอร์สลีย์ตามลำดับ ในขณะที่เวสต์แฮม ที่เพิ่งอัดแมนยูมาหมาดๆ ก็ต้องพบกับอีกหนึ่งตัวแทนจากแมนเชสเตอร์ในรอบต่อไปทันที ส่วนลิเวอร์พูลนับว่าเจองานเบาที่สุดที่ได้พบกับทีมจากลีกรองอย่างเบรตัน โปรแกรมทั้ง แปด นัด จะมีคิวลงเล่นในวันอังคารที่ ยี่สิบหก และวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ส่วนรอบก่อนรองชนะเลิศจะตามมาเดือนธันวาคม เชลซีจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน อาร์เซนอลจะพบกับลีด สโต๊กซิตี้จะพบกับเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮมจะพบกับแมนซิตี้ เลสเตอร์จะพบกับไบรตัน เบิร์นสลีย์จะพบกับสเปอร์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบกับซันเดอร์แลนด์ เบรตันนอร์ทเอนด์จะพบกับลิเวอร์พูล อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ อินโก แปดแปด หรือ แอดไลน์ แอท อินโก แปดแปด ด มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะวิมเบิลดันทีมจากลีกวันไปได้ สามศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม และพวกเขาจะได้เล่นในบ้านอีกครั้งในการรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดในรอบที่ สี่ รูปเกมที่เกิดขึ้น การที่เรานำแค่ หนึ่งศูนย์ พวกเขายังมีโอกาสที่จะตีเสมอในสถานการณ์อย่างการเล่นลูกตั้งเตะ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเราต้องปิดเกมให้ได้ซึ่งเราก็ทำได้ในที่สุดและดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ยากเย็นอะไร วางแผนให้ปาเตเล่นไว้ หกสิบ นาทีใช่หรือไม่ ถูกแล้วเขาไม่ได้ลงเล่นมากนักนับตั้งแต่ที่เขาได้รับบาดเจ็บเราเชื่อว่าการหาจังหวะการเล่นจากการแข่งขันมันต่างจากการซ้อมดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องลงเล่นและมันก็มีประโยชน์ต่อเขามากๆซึ่งเขาเองก็อยากที่จะลงเล่นด้วย ชาก้าลงมาเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวา เขาค่อยๆกลับมาเขายังต้องการลงเล่นเพื่อเรียกความฟิตของตัวเองกลับคืนมาอีกครั้งผมคิดว่าเมื่อเขาลงไปในสนามเขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากๆฟอร์มของลากาเซส เขาเป็นกัปตันเขาเป็นหนึ่งในผู้นำของเราเพราะเป็นผู้เล่นระดับซีเนียร์ในทีมเราไม่สามารถส่งเขาลงเล่นได้มากนักสัปดาห์ก่อนเขาต้องการเล่นแต่เรามีปัญหาการบาดเจ็บเกิดขึ้นในเกมทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาลงไปได้วันนี้เขาทำประตูได้และทำงานอย่างหนักอีกครั้ง ฟอร์มของเอ็นเคเทีย มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในทุกวันเขาฝึกซ้อมอย่างหนักสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมทุกคนผมมีความสุขกับเขาและไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาสามารถแสดงผลงานได้ในระดับนั้น ทำไมถึงไม่มีชื่อชาลีปาตินโย เขาใกล้มากๆกับการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แต่ท้ายที่สุดเราก็ตัดสินใจว่ามีนักเตะบางคนที่ต้องการเวลาในการลงเล่น ชาลีฝึกซ้อมกับเราลงเล่นเกมซ้อมที่โคนี่กับทีมชุดใหญ่เขาทำได้ดีแต่ต้องการเวลาและเราจะเตรียมความพร้อมให้เขาเมื่อเวลามาถึง อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ อินโก แปดแปด หรือ แอดไลน์ แอท อินโก แปดแปด